มาถึงที่ทำงานแล้วนะคะ ของเต็มเลย ซื้อของเข้าร้านเยอะเลยค่ะ วันนี้ต้องมาเตรียมของ ตอนนี้ก็ 9 โมงจะครึ่งแล้วค่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยวจะเตรียมทอดไส้ปอเปี๊ยะก่อนเลยแล้วสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาแปลกๆนะคะเมื่อวานจะไปทำผมมา ไปเปลี่ยนสีผมมาค่ะทุกคน เมื่อวานไม่ได้ถ่ายคลิปหรอกเพราะว่าช่างทำผมเขาไม่อยากออกกล้องก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ก็ขออนุญาตเขาแล้วแต่เขาแบบว่าเขาก็แบบขอเป็นส่วนตัวหน่อยจอยก็เลยไม่ถ่ายคลิปนะคะ เมื่อวานเนาะก็ให้ดูวันนี้นะคะ เห็นไหมสีออกจะไอ้นี่ทำให้หน้าสว่างดีนะคะ สีนี้จะชอบ ก็จะดูแปลกๆหน่อยเพราะว่าเรายังไม่ค่อยชินกับสีผมนี้เนาะอากาศวันนี้ก็เริ่มหนาวแล้วนะคะ ทุกคน อากาศตอนกลางคืนเริ่มหนาวแล้วนะคะ ช่วงที่ภาคเหนือนอร์เวย์เนาะกลางคืนก็ประมาณ 4-5 องศาเองค่ะหนาวมาก วันนี้ก็มาทำงานให้ดูเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้ทำงานให้ดูไม่ได้แบบหลายวันแล้วเนาะก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างค่ะ เดี๋ยวลงคลิปบ้างไม่ลงคลิปบ้างก็ต้องขออภัยนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ นี่ ก็เข้ากับแว่นอยู่นะคะ สีผมเนาะติชมกันมาได้นะคะ ว่าชอบสีผมนี้หรือเปล่ามันจะเป็น New Joy โอเคนะคะ เดี๋ยวจะไปผัดไส้ปอเปี๊ยะแล้วก็เดี๋ยวจะไปหั่นผัก หั่นเนื้อหั่นอะไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะใส่เกลือนะคะ น้ำตาล แล้วก็ใส่ผงกระเทียมนิดนึงนะคะ พริกไทยป่น เครื่องปรุงใส่ตามชอบเลยนะคะชอบเค็มชอบเปรี้ยว <laughs> ชอบเค็มชอบหวาน จอยทำบ่อยจอยไม่ได้กะนะคะ แล้วก็ น้ำมันหอยค่ะ แล้วก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้นะคะก็มีกะหล่ำปีกับแครอทนะคะสองอย่างนะ เอากะหล่ำปีลงไปผัดก่อนนะคะ กะหล่ำปีลงไปผัดให้สุกก่อนนะคะ บางคนถามว่าเวลาจอยเอาปอเปี๊ยะไปแช่แข็งแล้วเอามาทอดต้องละลายก่อนไหมไม่ต้องละลายนะคะ ถ้าละลายปอเปี๊ยะเราจะแตกนะคะเพื่อนๆก็ให้ทอดตอนที่แข็งๆเลยนะคะ แล้วก็อุณหภูมิน้ำมันก็ให้ร้อนจัดนะคะ เดี๋ยวพอผัด กะหล่ำให้มันสุกแล้วก็เดี๋ยวค่อยใส่แครอทลงไปเพราะแครอทเราหั่นฝอยๆอย่างเงี้ยมันจะสุกง่ายนะคะ กะหล่ำปีเริ่มสลบแล้วนะคะเราก็ใส่อันนี้ลงไปเลยค่ะ เวลาผัดไส้ปอเปี๊ยะเราจะชอบผัดให้มันแห้งๆนะคะ ถ้าผัดแห้งอ่ะมันก็จะทำ ไม่ให้ปอเปี๊ยะเราไปทอดแล้วอมน้ำมันได้นะคะ แล้วก็ใส่ซอสนิดนึงค่ะ แล้วก็เติม ซีอิ๊วขาวนิดนึงนะคะ หม้อที่จอยผัดเป็นหม้อ15 ลิตรนะคะเพื่อนๆ เป็นหม้อ ก้นลึกนะคะ เป็นสแตนเลสอย่างดีเลยนะ เป็นสแตนเลสอย่างดีเลยนะคะหนักมาก อันนี้จะใช้ปริมาณ เนื้อ 2 กิโลแล้วก็ใส่วุ้นเส้น2ห่อนะคะ วุ้นเส้นห่อละ500 กรัม2ห่อนะคะ บางวันจอยก็จะหายไปบ้างก็อย่าว่ากันนะคะคิดถึงกันก็ดูคลิปเก่าไปก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจอยจะผัดให้สุก ให้แห้งแล้วก็เดี๋ยวไปทำอย่างอื่นต่อนะคะ วันนี้จอยจะทำเมนู ไก่ผัดเม็ดมะม่วง ผัดเปรี้ยวหวานไก่แล้วก็เนื้อผัดน้ำมันหอย อาจจะทำแกงกะทิหม้อเล็กนะคะวันนี้เพราะว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วง จะเข้าหน้าฤดูใบไม้ผลิแล้วเนาะ แล้วลูกค้าก็ ส่วนมากก็จะเป็นคนในพื้นที่นะคะไม่ได้มีแบบว่านักท่องเที่ยวอะไรแล้วนะคะเพราะว่า โรงเรียนใกล้จะเปิดแล้วเขาก็ต่างคนต่างก็กลับไปทำงานทำหน้าที่ของแต่ละคนไปเนาะ แต่ก็ จะรู้ว่าลูกค้า ที่จะมาซื้อเราก็จะมี ส่วนมากก็จะมี คนในพื้นที่นะคะ ก็จะทำอาหาร ไม่เยอะ จะทำอย่างละนิดอย่างละหน่อย 3-4 อย่างแล้วก็บวกกับปอเปี๊ยะทอดไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ค่ะ ก็ทำสลัด เหมือนที่จอยเคยทำให้ดูคลิปก่อนนั้นนะคะ ก็ทำง่ายๆค่ะไม่ได้ทำอะไรยุ่งยากไม่ทำแบบว่า ไม่ได้มีน้ำสลัดอะไรหรอกนะคะไปทำสลัดให้ลูกค้าเนี่ยเพื่อที่ว่า ลูกค้าจะได้แบบว่ากินกับปอเปี๊ยะทอดไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่เลี่ยนนะคะกับของทอดเนาะก็จะแบบไม่ใส่ ครีมไม่ใส่อะไรทั้งนั้นนะคะก็จะเป็นผักสดๆเลยนะคะผักแบบว่า เพียวๆเลยค่ะ ตอนนี้จอยก็มาเตรียมน้ำมันนะคะ เตรียมน้ำมัน น้ำมันนี้จอยจะ เปลี่ยน คือเปลี่ยนบ่อยอะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดวันไหนจะขายไก่เยอะ จอยก็จะเปลี่ยนบ่อยเพราะว่า น้ำมันมันจะมีเศษพวกเศษ เกล็ดขนมปังอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็จะทำให้น้ำมันดำเร็วแล้วก็ น้ำมันเหม็นเร็วนะคะ ถ้าเราไม่พยายามเปลี่ยนบ่อยๆเนาะ แล้วอาหารที่เราเสิร์ฟให้ลูกค้าก็จะ กลิ่นก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็พยายามเปลี่ยนบ่อยๆนะคะ จอยจะเตรียมไว้2เตานะคะ เพื่อนๆ เตรียมน้ำมันทอดไว้2เตา แต่จอยจะดูแต่ละวันถ้าเกิดคนเยอะ ทอดไม่ทันจอยก็เปิด2เตา ถ้าเกิดวันไหนทอดทันจอยก็เปิดแค่เตาเดียว มันก็ ประหยัดไปได้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ โฟกัสไหมอะ เตาของจอยมันจะมีถึง190องศานะคะ จอยก็จะเปิด190เลยนะคะ เปิดให้น้ำมันร้อนจัดเลยนะคะ ก็จะเปิดไว้อย่างนี้ทั้งวัน เดี๋ยวเรามาผัด เปรี้ยวหวานไก่กันนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ ที่จอยใส่เกลือเพราะว่า จะไม่ใช้ ผงนัวนะคะไม่ใช้ผงรสดีอะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวผัดให้สุกนะคะ จอยก็จะพยายามผัดเปลี่ยนมุมวางของนะคะ ตามที่ เพื่อนๆพี่ๆแนะนำมาเนาะ ก็ได้ผลดีนะคะ ได้ผลดีมากๆเลย ขอบคุณมากๆนะคะที่แนะนำ ผัดเปรี้ยวหวานของจอยจะใส่เนยแข็งด้วยนะคะ ทุกคน ใส่เนยแข็งด้วย แล้วแต่ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะแต่ของจอยใส่ ก็เลยทำให้ดูเนาะ เมนูนี้ก็ถือว่าขายดีเหมือนกันนะคะผัดเปรี้ยวหวานไก่เนี่ย ก็จะเป็นเมนูแบบว่า standard เนาะ อาหารไทย ก็จะมีอะไรที่ standard ฝรั่งชอบก็คือผัดเปรี้ยวหวานไก่ไก่ผัดเม็ดมะม่วง แกงกะทิก็จะมีแกงพะแนงแกงมัสมั่น แกงเขียวหวาน อะไรพวกนี้นะคะจอยก็จะทำหมุนเวียนกันไปนะคะ แต่หลักๆที่ต้องทำทุกวันก็คือผัดเปรี้ยวหวาน ไก่ผัดเม็ดมะม่วงเนื้อผัดน้ำมันหอยแกงกะทิก็จะมี3อย่างจอยก็จะวนเวียนผลัดกันทำเพราะว่าจอยจะทำแค่เมนูเดียวนะคะสำหรับแกงกะทิเนาะ เครื่องปรุงผัดเปรี้ยวหวานก็จะมีน้ำตาล แล้วก็ ซีอิ๊วขาว จอยจะใส่พริกไทยป่น ไปนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีน้ำมันหอยแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ ซอสมะเขือเทศนะคะ ก็จะ ชิมนิดนึงนะคะ ใส่ซอส ซีอิ๊วขาวไปอีกนิดนึง แล้วก็ใส่ผักลงไปค่ะผักของจอยก็จะมี พริกสามสี มะเขือเทศแตงกวานะคะ แล้วก็ตามด้วย สับปะรดนะคะ สับปะรดจะใช้สับปะรดเป็นสับปะรดกระป๋องเลยนะคะ นี่สีสันน่าทานไหมคะทุกคน นี่นะคะจะใช้สับปะรดกระป๋องแบบนี้นะคะ เห็นไหมอานานัส ก็ใส่ลงไปเลย ปิดไฟค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งเมนูนะคะ เมนูที่สองที่จอยจะทำขายวันนี้ก็คือ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงนี่ก็ขายดีตลอด ทั้งปี เป็นเมนูยอดฮิตเลยนะคะเนี่ย ลูกค้าที่ใครมาช้าก็อดไปค่ะไม่ได้กินหรอกใครมาช้า เพราะว่าจอยทำอ่ะจอยทำหมดแล้วหมดเลยจอยไม่ได้ทำเพิ่มนะคะ ผักก็จะเหมือนเดิมค่ะมีแครอทมี ปาปริก้า3สีนะคะ เสร็จแล้ว เราไม่ต้องผัดนานเพราะว่าไก่เราสุกแล้ว ไก่เราทอดสุกแล้วนะคะ แล้วก็มาใส่อันนี้ไว้นะคะ เสร็จแล้วเมนูต่อไปเดี๋ยวจอยจะทำ ไก่มัสมั่นไก่นะคะ เปิดร้านแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เวลา 11 นาฬิกา 5 โมงเช้า ยังไม่มีลูกค้าเดินมาสักคน ลูกค้ายังเงียบอยู่เลยนะคะ ก็เรามาลุ้นกันเนาะวันนี้จะมีลูกค้ามาไหมนะคะ จอยก็เตรียมใจไว้แล้วแหละเพราะว่า ลูกค้าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีอาจจะมีแต่เฉพาะคนในพื้นที่เนาะ ก็ มันก็มีที่ขายอาหารหลายที่อยู่เขาอาจจะแบบเลือกที่ใดที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่มาหาเราก็ได้หรือว่าอาจจะมาก็ได้นะคะ เราก็ต้องลุ้นๆทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องสู้ๆนะคะ สู้ๆกันต่อไป เนาะ วันนี้ของทอดก็จะมีไก่ทอด กุ้งทอด เกี๊ยวทอดไม่มีเพราะว่า ไก่บดหมดนะคะ สั่งมาแล้วยังไม่มา แล้วก็ของตรงนี้ก็ อาหารร้อนก็จะมี ที่ทำเสร็จก็มีไก่ผัดเม็ดมะม่วง ผัดเปรี้ยวหวานไก่จอยว่าจะทำมัสมั่นไก่เดี๋ยวค่อยทำ ตอนนี้เปิดร้านก่อนถึงเวลาก็ต้องเปิดนะคะ Did you have sweet chili sauce?
Nei,
Nei.
ingenting.
Ingenting. 100 kroner blir det. Tusen takk. Vær så god. Ha det. เดี๋ยวนี้คนนอร์เวย์เขาไม่ค่อยใช้เงินสดแล้วนะคะ เขาจะใช้ส่วนมากเขาจะใช้บัตรเพราะว่าที่นอร์เวย์เขาจะรณรงค์ให้ใช้บัตรอย่างเป็นทางการนะคะ ไม่ให้ใช้เงินสดเนาะส่วนมาก ก็มันก็จะเข้ากับช่วงนี้พอดีเนาะช่วงโควิด ลูกค้าก็เลยไม่ค่อยใช้เงินสดแล้วนะคะ บางคนสงสัยมาว่า เขาไม่ใช้เงินสดกันเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ใช้เป็นบางคนค่ะ บางคนเขาก็ใช้ ส่วนมากจอยไม่ค่อยได้รับเงินสดหรอกค่ะ นานๆมีเงินสดจะมาสักที ส่วนมากลูกค้าก็จะใช้บัตรกัน แม้กระทั่งน้องโซเฟียยังไม่ค่อยใช้เงินสดเลยค่ะ น้องจะใช้บัตรอย่างเดียว ให้เงินสดไม่ค่อยอยากได้นะ ให้แม่ โอนเข้าบัญชีให้ เด็กเนาะ มันสะดวกสบายค่ะ บางคน ทำแอปเข้าโทรศัพท์ บางทีไม่ต้องมีบัตรก็มาจ่ายเอาโทรศัพท์แป๊กกับเครื่องรูดบัตรอะค่ะ ก็จ่ายได้แล้วนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวการโกงนะคะ ไม่มีการโกง นี่ก็ประเดิมไปละ ปอเปี๊ยะ4 ชิ้น ก็ขอให้ขายดีนะคะ เราก็ต้องสู้ๆกันไป โอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้จอยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปขายของเต็มๆนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ